ติดยาเสพติดเนี่ยคือจะบอกว่าหลักของการติดยาเสพติดน่ะมันเกิดจากเหตุผลอยู่หนึ่งพ่อแม่ตระกูลคือครอบครัวเนี่ยแหละ ครอบครัวอันดับหนึ่งนะครับสองก็คือลูกลูกหมายถึงว่า สี่ สามก็คือเรียน สี่คืออาชีพ ห้าก็คือที่อยู่หรือสังคม เนี่ยสาเหตุของการติดยาเสพติดเนี่ย มันเกิดจาก ครอบครัว พ่อแม่ คือบางอย่างเราบอกว่าการจะเลือกการมีคู่เนี่ย ถ้าต่างโมเดล แม่โมเดลหนึ่งพ่อโมเดลซึ่งใน เราอธิบายไปเยอะนะเกี่ยวกับการเลือกคู่เนี่ยจะเลือกคู่แบบไหนจะทำยังไงไม่ให้สังคมแตกแยกไม่ให้ครอบครัวแตกแยกไม่ให้ครอบครัวติดยาเสพติดเนี่ย มันก็จะมีหลักการเลือก หนึ่งเลือกโมเดล ถ้าโมเดลสัมพันธ์กันโอเคสอง มิติเวลาสัมพันธ์สามอาชีพการงานต้องสัมพันธ์นี้จึงจะนำไปสู่ ครอบครัวร่มเย็นร่ำรวยร่มเย็นมั่นคงสถาพร แต่ถ้าตรงกันข้าม แน่นอน คุณจะต้องเจอยาเสพติดแน่นอน ที่เกิดมาตามมาก็คือลูกเราเนี่ยแหละเพราะนั้นเหตุ กฎ5ข้อในการเปลี่ยนแปลงคนทำให้คนเป็นคนเลวคนดีคนชั่วเนี่ยเกิดจาก กฎ5ข้อเลือกคู่ผิดมีลูกผิดเรียนผิดอาชีพผิด สังคมผิดเพราะนั้นจุดเช็คว่าลูกเราจะปลอดภัยหรือปลอดภัยอยู่ที่เนี่ยอย่างน้อยเช็คที่ตระกูลพ่อแม่ก่อนเพราะเมื่อพ่อแม่ทำให้ครอบครัวให้ลูกเราติดยาไหม บางคนเจออาจเจอแม่ ทำให้เขาติดยาได้ เจอพ่อทำติดยาได้ก็กฎเกณฑ์บางกฎเกณฑ์หนึ่งกฎเกณฑ์ติดยาเองสองกฎเกณฑ์ซึ่งภาคต่อไปเราจะพูดว่ากฎเกณฑ์ทำให้คนติดยาเสพติดโดยเฉพาะพ่อแม่เนี่ยสำคัญมาก มันจะมีผลต่อเด็กมากๆในวันนี้ นี่คือลักษณะของ ปัญหาคนติดยาในสังคมปัจจุบันไม่มีทางแก้คุณจะใช้จะรักษาบำบัดยังไงออกมาก็เป็นเหมือนเดิม เคสเหล่านี้เราอยู่กับ ปัญหามาเยอะ แล้วก็บอกว่าเราอยู่กับน้องๆที่อยู่เด็กหน้ารามคำแหงนะครับมหาลัยรามคำแหง ประมาณ18ปี20ปีที่ผ่านมา เราอยู่กับปัญหายาเสพติดเยอะนะน้องติดยาเสพติด คือขนาดประถมมัธยมกระดับมัธยมไปแล้วนะก็เรียกว่าอุดมแล้วระดับเนี่ย บางคนแบบ มาแบบ พ่อแม่เอาไม่อยู่เลยล่ะ ต้องทำยังไง ต้องเกิดอาชญากรรมมากมายนะ สำคัญคือสุขภาพร่างกายหรือว่าเสียผู้เสียคนไปเยอะแยะไปในตรงนี้ว่าเราจะต้องมาแก้อย่างไร ซึ่งในหมวดที่ผ่านมาเราคุยเรื่องครอบครัวมาเยอะการเลือกมีครอบครัวทำครอบครัวยังไงและการมีลูกจะต้องมีแบบไหน ให้ลูกเรียนจะเรียนแบบไหน แค่คุณเรียนผิดโมเดลผิดมิติเวลาคุณก็ต้องโดนอยู่แล้ว อาชีพยิ่งสำคัญ คนเงาที่เครียดเรื่องอาชีพการงานเรื่องทำมาหากินเนี่ยก็ โอกาสติดยาเสพติดสูงมากเหมือนกัน และสังคมบ้านที่อยู่แค่บ้านเลขที่ที่อยู่สังคมปัจจุบันน่ะ ที่อยู่เนี่ยแค่คุณเข้าไป ผิดมิติผิดเวลาคุณวิสัทจะติดยาได้ ซึ่งหลักการเหล่านี้เพราะทำให้เราตกผลึกมาหมดละ ว่าปัญหาของสังคม ยังยาเสพติดมันเกิดตรงไหนและจะแก้มันอย่างไร ซึ่งเราเริ่มต้นตั้งแต่การมีลูกเลยเราจะวางแผนยังไงมีลูกแล้วลูกไม่ติดยาเสพติดเรียนยังไงลูกไม่ติดยาเสพติดทำงานอย่างไรลูกไม่ติดยาเสพติดทำงานอย่างไร มีคู่อย่างไรไม่ให้ลูกติดยาเสพติดไม่ให้แฟนติดยาเสพติดมันก็ยังมีหลักของมัน โดยเฉพาะเรามีหลักสูตรโดยตรงเลยครับคอร์สเรียน ใครสนใจ <laughs> ลองทักเข้ามาคือเรามีเคสแบบเยอะมาก ยาเสพติดเนี่ยเรามีเคสเยอะมาก จะแก้อย่างไรแต่ละโมเดลเนี่ย ระดับต้นระดับกลางบางคนติด คือยาเสพติดเนี่ยคืออะไรต้องไปดู concept ว่าตรงนี้เราเป้าหมายก็คือแบบร้ายแรงนี่แหละเราจะพูดถึงประเด็นตรงนี้ อาจจะติดกัญชากาแฟมันจะเป็นเรื่องแบบเนี้ยที่เพื่อสุขภาพไม่สุขภาพไม่รู้แต่ติดแล้วมันทำร้ายสุขภาพจิตทำร้ายสุขภาพกายเนี่ยคืออะไรในวันนี้ นี้เราพูดถึง2โมเดลแล้วโมเดลหลักในตรงนี้ และโมเดลที่3